วันนี้คุณศรีสุวรรณจรรยานะคะในฐานะผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินค่ะได้เดินทางไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ค่ะพร้อมทั้งยื่นคำร้องให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมของกรรมการบริหารพรรคตลอดจนพรรคการเมืองนะคะว่ามีใครสนับสนุนอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังขบวนการนักศึกษาค่ะให้มีการจัดทำประชามติแบ่งแยกดินแดนปาตานีโดยกิจกรรมดังกล่าวนะคะได้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะโดยคุณศรีสุวรรณเชื่อว่าต้องมีพรรคการเมืองและมีพรรคการเมืองอยู่เบื้องหลังโดยเขาไม่เชื่อว่านะคะกิจกรรมเหล่านี้ลำพังนักศึกษาเองจะสามารถดำเนินการได้ค่ะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และก็ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะต่อหลักกฎหมายและบูรณภาพแห่งดินแดนที่ได้กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งนะคะที่ระบุว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้ทั้งนี้นะคะความผิดตามรัฐธรรมนูญค่ะไม่ได้กำหนดบทลงโทษเอาไว้สำหรับบุคคลธรรมดานะคะแต่ว่ามีบทลงโทษสำหรับพรรคการเมืองซึ่งอาจจะนำไปสู่การยุบพรรคไปจนถึงการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคได้ค่ะตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง และวงเล็บสาม หากพิสูจน์ได้ว่ามีพรรคการเมืองใดนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือว่าสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวอย่างไรก็ดีนะคะต้องยอมรับว่าค่ะความเคลื่อนไหวในการจัดสัมมนาตลอดจนการเปิดตัวขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะได้กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงแล้วก็สร้างความฮือฮา มีการถูกพูดถึงอย่างมากนะคะทั้งในเรื่องของการทำประชามติให้มีการแบ่งแยกดินแดนปาตานีในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการจับตาค่ะเนื่องจากในกิจกรรมดังกล่าวได้มีตัวแทนของสองพรรคการเมืองเข้าไปร่วมด้วยนั่นก็คือตัวแทนจากพรรคประชาชาติและพรรคเป็นธรรมนะคะต่อมานะคะกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าค่ะได้ออกแถลงการว่าได้มีการติดตามตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานรวมถึงดูว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างนะคะสอดรับกับสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ค่ะได้มีการเรียกประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะคะโดยสรุปนะคะก็ระบุว่าจะมีการตรวจสอบตามขั้นตอนตามกฎหมายต่างๆนะคะว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่แต่อย่างไรก็ดีนะคะสมช.ก็ระบุว่าเรื่องนี้นะคะจะต้องดำเนินตามกฎหมายเท่าที่จำเป็นแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะในส่วนประเด็นเรื่องการแบ่งแยกปาตานีนะคะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กำลังกลายเป็นเผือกร้อนนะคะทั้งในส่วนของว่าที่พรรครัฐบาลแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลรักษาการปัจจุบันที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เนื่องจากเรื่องนี้กระทบกับความมั่นคงของประเทศค่ะ จนทำให้รัฐบาลรักษาการแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเองก็นั่งไม่ติดนะคะ พอดูเหมือนเรื่องนี้เนี่ยแม้ในส่วนของสมช.เอง แล้วก็กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าจะลงไปตรวจสอบนะคะ แต่กองเชียร์ของพลเอกประยุทธ์ของรัฐบาลปัจจุบันเองก็รู้สึกไม่พอใจค่ะ เพราะว่ายังคงกดดันเนื่องจากมองว่ารัฐบาลรักษาการและฝ่ายความมั่นคงยังทำงานล่าช้าไม่รีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะ กรณีที่พรรคการเมืองนะคะ พรรคใดพรรคหนึ่งถูกร้องให้ตรวจสอบค่ะ ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนักศึกษาที่ให้มีการทำประชามติ เพื่อแบ่งแยกดินแดนปาตานีในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะเกี่ยวข้องกับพรรคใด หรือว่าจะนำไปสู่การยุบพรรคตามมา การตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคตามมาก็ตามค่ะ เรื่องนี้มีความอ่อนไหวทั้งในส่วนของ แปด พรรคร่วมรัฐบาลเอง ก็ต่างออกมาประสานเสียงกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าพวกเขาไม่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่มีใครสนับสนุนให้มีการแบ่งแยกดินแดนแต่อย่างใด เรื่องนี้นะคะกำลังกลายเป็นเผือกร้อนค่ะ ที่เพิ่มอุณหภูมิความร้อนแรงค่ะ ไปจนถึงการเพิ่มความขัดแย้งในทางการเมืองตามมาค่ะ